Green Chef ร้านอาหารเด็ดประจำถิ่นต้องปักหมุด ถ้ามาเที่ยวกำแพงแสนนครปฐมแล้วกำลังมองหาร้านอาหารไทยพื้นบ้านรสชาติจัดจ้านพร้อมวัตถุดิบเด็ดจากท้องถิ่นเนี่ยต้องที่นี่เลยค่ะ อาหารเป็นอาหารไทยที่มีความผสมผสาน และก็เลือกใช้วัตถุดิบได้อย่างดี แล้วก็มีคุณภาพมากๆค่ะ ร้านตกแต่งเป็นสไตล์ง่ายๆ เหมือนมาบ้านเพื่อนเลย ใครชอบส้มตำต้องลองเมนูนี้เลยค่ะ กับส้มตำชะอมทอดทะเล เป็นการผสมผสานกันที่ลงตัวพร้อมกับความแซ่บแล้วก็ความมันนัวของชะอมที่บอกเลยว่าอร่อยมากๆ บวกกับซีฟู้ดสดๆแล้วเนี่ยดีมากจริงๆค่ะ เราที่ชอบกินชะอมอยู่แล้ว love ตัวนี้แบบสุดๆเลยค่ะ แม้จะเป็นร้านอาหารไทยแต่ขาหมูเยอรมันของที่นี่ก็อร่อยไม่แพ้ใคร หนังกรอบเนื้อนุ่มไม่เลี่ยนเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเนื้อดีมากขึ้นชื่อว่านครปฐมเนี่ยก็ต้องหมูเท่านั้นค่ะ ส่วนทีเด็ดต้องลองเลยก็คือตัวนี้ค่ะ ปูนิ่มตัวใหญ่ผัดซอสผงกะหรี่รสชาติเข้มข้น หอมกลิ่นเครื่องเทศเนื้อปูนุ่มนิ่มละมุนในปากแบบสุดๆ และเมนูนี้คือห้ามพลาดอย่างแท้จริงกับแกงส้มชะอมทอดกุ้งสด แกงส้มรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน เปรี้ยวเผ็ดหวานกลมกล่อมกำลังดี และที่สำคัญเลยเขาใส่เครื่องมาเยอะมากๆ ไม่หวงเลยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมาก ส่วนสายแซ่บต้องเมนูนี้เลยค่ะยำกุ้งถั่วพูที่บอกเลยว่ารสชาติจัดจ้าน มีความสดของเนื้อกุ้ง เปรี้ยวเค็มหวานแล้วก็ลวกกุ้งมาได้อย่างดี และสุดท้ายกับยำหอยนางรมสำหรับคนรักหอยนางรมเมนูนี้คือทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วค่ะ เพราะหอยนางรมตัวนี้เนี่ยสดมากๆคลุกเคล้ากับน้ำยำรสเด็ด บอกเลยว่าอร่อยจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่อร่อยแต่อร่อยมากทุกเมนูจริงๆ ใครมาแถวกำแพงแสนเนี่ยต้องมาให้ได้เลยนะคะ